วันนี้มาซ้อมกับน้องๆมินดี้ครั้งแรกครับ สวัสดีครับ นี่เป็นห้องที่จุดเริ่มต้นของรายการลาไซเคิล ที่ก็ซ้อมที่นี่เหมือนกันฝากด้วยนะครับ วันนี้น้องเขาแบบ ร้องดีขึ้น เต้นไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเห็นตัวเองเห็นอยู่แล้วโห ถ้าใครยังไม่มีบัตรนะครับยังสามารถซื้อบัตรได้ที่
ticketmelon.com
เก่งมาก ticketmelon.com คลิกเข้าไปเลยนะครับผม
6 ตุลาคมนี้ค่ะ
ใช่
ที่โรงละครเคแบงค์สยามพิฆเนศค่ะ
คุณเชื่อผม ต้าอูเอาใจเป็นประกันว่าโชว์ต้องดีแน่นอน มาหลงรักเจ็ดสาวไปด้วยกัน
ซื้อบัตรได้แล้วที่ ticketmelon.com หรือแอปพลิเคชัน Ticketmelon วันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคมนี้ณโรงละคร K-Bank สยามพิฆเนศแสดงสดจำนวน 2 รอบการแสดงเวลาเที่ยงตรงและ 6 โมงเย็น